สวัสดีครับ FC YouTube ช่องอ๋องเมืองพลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดในประเด็นที่ว่า เงิน 500,000 นะครับที่กามินทิ้งไว้นะครับ สาเหตุนะครับความเป็นไปเป็นมายังไงทำไมถึง ทิ้งเงิน 500,000 ไว้นะครับที่ออฟฟิศของ แน็กชาลีนะครับแล้วเงิน 500,000 นี่มาจากไหนนะครับ แน็กชาลีเล่าให้ฟังนะครับ ในข่าวหลายๆสำนักหลายๆข่าวนะครับว่าเงิน 500,000 เนี่ย ก็คือค่าคอมมิชชั่นของตต.นะครับผม ที่แน็กชาลีได้แบ่งให้กามินนะครับจำนวน 500,000 บาทนะครับผม แต่จริงๆแล้วนะครับแน็กชาลีบอกว่าเขาที่จริงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงิน 500,000 นี้ด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงิน 500,000 เนี่ยมันเป็นรายได้ ของช่องของแน็กนะครับ ที่ได้มาแล้วแน็กแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะครับผมให้กามินครึ่งหนึ่งนะครับ ด้วยเพราะว่าอะไร ไม่ใช่เจ้าของช่องแต่ได้ส่วนแบ่งก็เพราะว่าแน็กเต็มใจ จะให้ในฐานะของคนรักนะครับผมบอกว่าในฐานะของคนรัก จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้นะครับเพราะว่าช่องเป็นช่องของแน็กนะครับต้องทำทรงผมให้เหมือนแน็กก่อนนะครับผมถึงจะได้อ่านข่าว แน็กชาลีได้ลื่นไหลนะครับผมเนี่ย ต้องทำผมให้เหมือนแน็กก่อน <laughs> แน็กชาลีทำผมทรงผมแบบไหนนะครับแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ แต่ว่ากามินเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่า เงินส่วนนี้ตัวเอง สมควรที่จะได้นะครับผม แต่จริงๆแล้วมันไม่สมควรที่จะได้เนาะเพราะว่า มันเป็นช่องของแน็กนั่นเองนะครับผม ก็กามิน ได้ทิ้งข้อความไว้นะครับให้ไว้ให้เงิน 500,000 นี้ไว้ฝากไว้ที่ออฟฟิศแล้วก็ให้ไว้ว่า ขอให้แน็กเนี่ยเอาเงินจำนวนนี้นะครับไป บำรุงทีมงานนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ทำประชดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับหรือไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าประชดหรือไม่ประชด แต่แน็กบอกว่าเงินจำนวน 500,000 นี้จะไม่เอาไปใช้ส่วนตัวนะครับ จะ เอามาทำการกุศลหรือว่าจะเอามาทำกิจกรรมกับ FC นะครับเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับไม่อยาก เก็บเงิน 500,000 ที่กามินทิ้งไว้ให้นะครับผม อยากจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นมากกว่านะครับผม ก็ไม่ได้อยากจะได้เงินส่วนนี้เนาะนะครับผม แล้วก็คิดว่าเงินจำนวนนี้ไม่ เขาเรียกว่า กามินเขาไม่รู้หรือเปล่านะครับว่า เงินส่วนนี้จริงๆเขาจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแน็กเต็มใจแบ่งให้เฉยๆเนาะนะครับเป็นรายได้ของแน็กเองนะครับผมเป็นรายได้ส่วนตัวเลยแหละนะครับผมก็สำหรับข่าวนี้นะครับ ก็มาขอชี้แจงเรื่องเงิน 500,000 บาทประมาณนี้เนาะว่าอะไรยังไง ทำไมกามินต้องทิ้งเงิน500,000ไว้ให้แน็กเป็นเงินเกี่ยวกับอะไรนะครับผม แล้วแน็กทำไมถึงบอกว่ากามินไม่สมควรที่จะได้เงิน500,000นี้นะครับก็มาอธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของอ๋องเมืองพลด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย